โอ้โห ลูกนี้ใหญ่มากเลย นี่นี่นี่ตัวเองชั่งแล้วใช่ไหม
อืม ตั้งแล้วห้า
เจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยนะ
สามโลแปด
อืม โห แต่เปลือกมันหนานะตัวเองนะ
เป็นเนื้อดีเนาะ
เนื้อมันเนื้อมันก็หนาเนาะ เปลือกหนาเนื้อหนาหวานมัน อร่อยมาก โอ้ส้มก็น่าทานค่ะ ผลไม้ร้านนี้ สวยงามน่าทานแม่ค้า น่ารัก ดูสิเนี่ย โอ้โห เพื่อนๆ เราเอาเป็น
มันพวงละร้อยค่ะหยิบมาเลย
เตียงพี่เอาแพ็คหนึ่งแล้วกันอ่ะจ่ายตังค์
ค่ะ
เตียงพี่เอานี้อ่ะ จ้ะ ลูกใหญ่ทานไม่หมดค่ะเพื่อนๆ ทานคนเดียว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน
ขอบคุณมากค่ะ
เสียงรถดังมาก เสียงรถดังมาก อืม <laughs> แม่ค้ายิ้มหวาน แม่ค้ายิ้มหวาน โอ้ส้มโออะไรทำไมมันลูกละยี่สิบห้าเองตัว ส้มโอ ส้มโอ
วิวลำแดงอะไรนี่ค่ะ
ส้มโอ ส้มโอ
เอาอะไรเพิ่ม
เตงอันนี้ อันนี้เรียกอะไรนะ
ใส่มัดดิ
อ๋อ ใส่มัด ใส่มัด
ใส่มัด
ปีที่แล้วมันลูกใหญ่ใหญ่นะ เหรอ เปรี้ยวเหรอ
อืม
อันนี้หวานไหม อ๋อ <laughs> คนละเรื่องกับที่เราซื้อเนาะ
คนละอย่าง
อ๋อ อ๋อ โอเคเข้าใจ
สงสัยมันเป็นของจีนเนอะ
เออ
ของจีนกับของอะไร
อืม
มันมีอินเดียอย่างนั้น
อืม ปีที่แล้วที่เจอที่พี่ซื้ออ่ะมันเออ
เออถ้านั้นเออแถวก็เห็นดอกโลสองร้อยสองร้อยโลร้อยเจ็ดร้อย
ใช่ใช่ใช่
ท่อละร้อยกว่าบาท
หวาน อืม
สวยมากน่ากิน
อันนั้นอืม ทองดี ทองดีเนี่ยทำไมมันถูกจัง
อันนี้ที่ยังไม่แก่เขาให้ขายใบยี่ห้านั้นเขาปอก
อืม
ใบละสี่สิบห้าสิบ
แต่เนื้อคนละอย่าง
ใช่คนละอย่าง
อืม โอเค งั้นพี่ไปก่อนแล้วนะ
อ๋อ
ขอบคุณนะ
ครับ
จ้าสวัสดีจ้า เจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะทุกคน สวัสดีจ้า